สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะวันนี้เรามาลุยกันพี่นะ EP ยามเช้าครับ วันนี้เรามาเปิดเนื้อทองแดงกันพี่นะกับนี่ฮะพระหุรมานนะครับ ชนะศึกครับนะนี่พระหุรมานชนะศึกหลวงปู่เวิร์นพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็นะครับมีพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมนะป้าวาดพระอาจารย์ธรรมดลนะฮะตอนนี้ปักธงชัยครับกำลังร้อนแรงพี่นะเดี๋ยวนี้เรามาเปิดกันพี่ชายนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยฮะกับ EP เช้าวันนี้ฮะ รายการแรกครับนะซึ่งรายการลงยานะครับจะเป็นรายการที่หายากมากพี่นะสำหรับรุ่นนี้เลขคนเบอร์922ครับรุ่นนี้เนื้อทองแดงจะมี3แบบนะครับจะมีผิวรุ้งผิวไฟนะครับแล้วก็ลมดำนะครับ นะฮะแล้วก็มีรายการเซอร์ไพรส์ลงยาซึ่งหายากมากพี่นะลองให้เลือกดูพี่นะชอบจับจองถูกใจไหนเลือกเลยนะครับรายการนี้ครับ250 บาทครับไม่แบบไม่ลงยานะ250 บาทรายการนี้เปิดมาผิวรุ้งสวยๆเลยเลขคนเบอร์922เอง3หลักพี่นะรายการที่1ฮะ รายการที่2ครับเปิดมา รายการที่2เปิดมาเป็นเนื้อผิวไฟครับเลขโค้ดเบอร์636ฮะ636ฮะ นี่ฮะรายการที่2นะครับ636นะครับ นี่ครับต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3ฮะ โอ้โหรายการนี้เซอร์ไพรส์ฝังพลอยครับ นี่ฮะรายการเซอร์ไพรส์ฝังพลอยครับเลขโค้ดเบอร์2หลักด้วยฮะ24ครับรายการนี้ขอที่300ฮะ รายการเซอร์ไพรส์พี่สร้าง50องค์ฮะรายการนี้ขอ300บาทครับ นี่ฮะรายการที่3ฮะเห็นไหมนี่ฮะเซอร์ไพรส์พี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4ครับ โอ้โหได้เซอร์ไพรส์ครับพี่ เลขโค้ดเบอร์68ครับรายการนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากทองทิพย์ครับรายการนี้ขอ350บาทนะพี่นะ นี่ฮะหายากพี่นี่ อุ้ยโทษครับ โทษครับนี่ หายากนะฮะ ดูความสวยครับพี่ นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข68ครับ นี่ฮะ350บาทครับพี่รายการเซอร์ไพรส์แบบนี้ฮะ สวยงามครับนะรายการนี้รายการที่4นี่ครับ350บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5เลขโค้ดเบอร์463ฮะ รายการที่5เลขโค้ดเบอร์463ฮะ เนี่ย นะครับ250 บาทเหมือนเดิมพี่ชายผิวไฟครับนะครับรายการที่5ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6รายการที่6มาเป็นเนื้อผิวลุ้งครับเลขโค้ดเบอร์895นี่ครับผิวลุ้งเลขโค้ดเบอร์895ครับ นี่ครับผิวลุ้งนี่ครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7นะ รายการที่7เปิดมาเป็นลมดำเหรียญแรกครับมาแล้ว ลมดำเลขโค้ดเบอร์182ครับเนื้อลมดำครับพี่ เลขโค้ดเบอร์182ฮะลมดำพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8เป็นเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์614ครับ รายการที่8เนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์164ครับ นี่ฮะ สวยๆครับผิวไฟนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดมาเป็นลมดำเลขโค้ดเบอร์151ครับ151ครับหามเงินหามทองครับพี่151หามเงินหามทองครับพี่นะ รายการที่9นะครับหามเงินหามทองครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10นะ รายการที่10นะครับเลขโค้ดเบอร์841ครับ รายการที่10เลขโค้ดเบอร์841นะครับรายการที่10เป็นผิวลุ้งนะครับ นี่ครับ841นะครับรายการที่10นะฮะสวยๆ ต่อมารายการที่11เลขโค้ดเบอร์156ครับ156ครับรายการที่11นะครับ156นะครับเป็นลมดำพี่ นะครับ156เป็นลมดำนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่12ฮะ 12เป็นผิวลุ้งครับ12เป็นผิวลุ้งครับพี่ชายนี่ครับเลข code number 963ฮะผิวลุ้งเลข code number 963ฮะนี่ฮะ สวยๆเลย นะครับ963นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่13ฮะ รายการที่13นะครับเลข code number นะครับ946รายการที่13เลข code number 946ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่14ครับ โอ้โห มาเลยครับรายการนี้เลข code number 83ครับ โอ้โหมาเลยพี่ รายการเซอร์ไพรส์พิเศษครับเลข code number 83ครับจะสร้างเพียงแค่18เหรียญในโลกครับ จะสร้างเพียงแค่18เหรียญในโลกครับพี่นี่ฮะ โอ้โหนะฮะรายการนี้นะเอาไปพี่ใครรับได้แจ้งมานะฮะผมขอที่800บาทพอพี่ นะครับขอที่800บาทพอครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่18 14นะครับ นี่ฮะ เช้าวันนี้ครับนะบอกเลยโอ้โหนะได้เซอร์ไพรส์พี่ทองแดงได้เซอร์ไพรส์3เมื่อวานทองทิพย์ไม่มีไม่ได้เลยนะครับนะมาฮะวันนี้นะต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ